สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมก็มีคลิปวิดีโอนะครับของหนุ่มทหารชาวลาวนะครับผมออกมาระบายความในใจนะครับโดย ปัจจัยสำคัญที่เขาพูดก็คือที่ผมเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็คือเขาบอกว่าเขาทำงานเนี่ยเป็นทหารมาแล้วสามปี ยังไม่ได้รับเงินเดือนโอ้โหแล้วอยู่ได้ยังไงนะครับทุกคนนะผมว่าว่าสุดยอดจริงๆนะครับผมทำงานนะฮะได้บรรจุเป็นหัวหน้าหมู่ด้วยนะ แล้วทำงานมาแล้วสามปี ไม่ได้รับเงินเดือนเลยสักบาท นะแล้วเขาอยู่ได้ยังไงครับผมก็เรียกได้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปของ ทหารหนุ่มนะครับผมออกมาระบายความในใจเกี่ยวกับระบบบริหารนะทุกเขาบอกทุกวันนี้ทำงานหาเงิน ให้นายขี่รถอ่าให้นายขี่รถโกโก้นะครับเท่ๆนะครับผมคอยทำงานแต่ตัวเขาเองเนี่ย ทำงานมาสามปีแล้วเงินเดือนไม่ได้สักบาทใครที่ฟังภาษาลาวออก ก็ลองไปฟังดูนะครับว่าคลิปนี้มันจริงไหมคนเรานะครับถ้าไม่อึดอั้นตันใจจริงๆเนี่ยไม่ออกมาพูดแล้วครับผมโดยเฉพาะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ คือนายทหารคนเนี้ย เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นแบบเนี้ยโอ้ชาวลาวเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะหลายคนก็บอกว่าชื่นชมนะที่คุณออกมาพูดนะออกมากล้าพูดออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากเขาอาจจะโดนเก็บนะหรืออาจจะโดนไล่ออกหรืออาจจะโดนอะไรอย่างนี้เพราะถ้าเป็นผมนะผมพูดตรงสามปีไม่ได้อะไรนี่ผมไม่อยู่แล้วไม่ใช่ว่าสามปีเลยครับเดือนสองเดือนไม่ได้อะไรเราคนไทยไม่ทำแล้วครับผมมันเกินไปนะครับผมสำหรับเรามันเกินไปแต่คือคลิปนี้ที่อยากเอามาบอกก็คือว่า ก่อนหน้านั้นเราฟังคลิปสาวลาวไงระบบเขาบอกระบบเนี่ยสังคมนิยมมันดีนะครับเห็นไหมชอบชอบระบบสังคมนิยมดีนะครับผมดีมากไงเห็นไหมเจ้าหน้าที่พนักงานรัฐของคุณยังไม่ได้รับเงินเดือนเลยเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันครับผมแล้วเรามาพูดคุยกันนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยครับอ่ะไปฟังคลิปของทหารหนุ่มกันครับ
เพราะว่าขั้นเทิงกับขั้นลุ่มนี่มันปะป้อยกันหลาย มันแสดงออกเนาะเฮาเป็นหัวหน้าหมู่บ่ได้กินเงินหน้าที่จนสามปีแล้วนี่ สิเข้าปีที่สี่แล้วนี่อืม ย้อนหยัง <coughs> มันแนวนี้แหละ อืม <coughs> การพัวพันนี่แหละขั้นเทิงขั้นลุ่มนี่แหละมันมันมีการฉ้อโกงกันหลายเงินหน้าที่บ่แม่นบ่มีได้มี แต่ว่าหัวหน้านายเขาเอาเบิด ซุมื้อนี้หาเงินให้นายขี่รถเนาะ ขี่รถใหญ่รถโก้ซุมื้อนี้ทหารนะ แต่ว่าขั้นเทิงกันเพิ่นบ่สนับสนุนเพิ่นบ่อยากให้ไปเฮ็ดเวียกนอกหั้นนะ เฮ็ดเวียกนอกมาคันเอาพัฒนากรมกองก็บ่ว่าดอกอันนี้เอาเข้าถงเนาะเพราะว่าถงนายมันบ่ได้ปีนลงลุ่มเนาะ ถงนายบ่ได้ปีนลงลุ่ม อืม ถุงนายบ่ได้ปีนลงลุ่ม ก็คือว่าการไปเวียกไปงานนี่นะการไปสนามเนี่ยตายอยู่สนามนะมันยังบ่เลื่อนชั้นให้เขานะมันห่วงไว้ให้ยังเงินนะเงินหัวพ่อวะ บ่เงินหัวพ่อสุบ่สุห่วงไว้เฮ็ดหยังสั้นหันสุห่วงไว้เฮ็ดหยังสุคือบ่เลื่อนให้มัน มันตายอยู่สนามนะมันเฮ็ดหน้าที่นะไม้ทับมันตายนะ คืออันอนุภาคเนาะคือรุ่นมานำกันเนาะ แต่ก็บ่เลื่อนชั้นบ่มีหยังทั้งๆที่มันไปเฮ็ดหน้าที่ ไปเฮ็ดคุ้มครอง อยู่กัมพูเจีย อืม ไปเฮ็ดคุ้มครองตาย สุดท้ายมาประกาศว่าเออ ประกาศว่าจังไดเป็นพยาธิของผู้เกี่ยวผู้เกี่ยวแม่สุตี้กูบ่มีตาบ่กูบ่มีหู กูหูโนกตาบอด บ่ บ่กูหูหูโนกตาบอด บ่ กูถามสู่ดูสู่ใจสู่เอาหยังเฮ็ด สู่คือใจหมาแท้ ฮะ ใจสู่เอาหยังเฮ็ดสู่คือใจหมาแท้ บ่กูถามสู่ดู สู่เอาหยังเฮ็ดสู่คือใจหมาแท้สู่คือบ่เห็นใจกันแน่
ก็นั่นแหละครับผม
เพราะว่าขั้นเทิงกับขั้นลุ่มนี่มันปะป้อยกันหลาย
อู้จึงนะผมบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับเรียกได้ว่ากล้าหาญมากนะปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่า
มันแสดงออกเนาะเฮาเป็นหัวหน้าหมู่ บ่ได้กินเงินหน้าที่จนสามปีแล้วนี่
คือต้องพูดว่าปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่าอยู่ลาวปลอดภัยดีไหมนะเพราะว่าออกมาถล่มแบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่า
สิเข้าปีที่สี่แล้วนี่อืม ย้อนหยัง มันแนวนี้แหละ
อุ้ยนะครับผมอันตรายนะอันตรายสำหรับ
อืม
ชาวลาวนะครับผมก็นั่นแหละก็ลาวเราไม่ได้มีปัญหากับลาวนะเราไม่ได้มีอะไรครับแล้วแต่เขานะครับแล้วแต่เขาระบบจะบริหารคุณจะจ่ายเงินเดือนไม่จ่ายเงินเดือน
การพัวพันนี่แหละขั้นเทิงขั้นลุ่มนี่แหละมัน มันมีการฉ้อโกงกันหลาย เงินหน้าที่บ่แม่นบ่มีได้มี แต่ว่าหัวหน้านายเขาเอาเบิด
ก็เรื่องของคุณนะครับแต่ว่าผมเอามาบอกเพื่อนคือ
ซุมื้อนี้หาเงินให้นายขี่รถเนาะ
เราจะได้รู้ไว้นะครับว่าที่ลาวเป็นยังไง
ขี่รถใหญ่รถโก้ซุมื้อนี้ทหารนะ
นะครับผมระบบการปกครองเขาเป็นยังไงเผื่อบางคนน่ะ
แต่ว่าขั้นเทิงอันเพิ่นบ่สนับสนุนเพิ่นบ่อยากให้ไปเฮ็ดเวียกนอกหั้นนะ
ชอบไปเที่ยวลาวนะครับเรื่องที่ควรจะยุ่งไม่ควรจะยุ่งนะครับเหมือนกัน
เฮ็ดเวียกนอกมาคันเอาพัฒนากรมกองก็บ่ว่าดอกอันนี้เอาเข้าถงเนาะเพราะว่าถงนายมันบ่ได้ปีนลงลุ่มเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นคนลาวคนไทยนะเราไปลาว เราก็ไม่ควรจะยุ่งเรื่องการปกครองของเขา
ถงนายมันบ่ได้ปีนลงลุ่ม
หรือคนลาวมาไทยหรือเจ้าหน้าที่ลาวก็ไม่ควรมายุ่งเรื่องการปกครองของไทยเหมือนกันนะครับ
อืม อืม ถงนายบ่ได้ปีนลงลุ่ม
ก็เพื่อนๆฟังคลิปไปแล้วมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นความในใจ
ก็คือว่าการไปเวียกไปงานนี่นะการไปสนามเนี่ยตายอยู่สนามนะมันยังบ่เลื่อนชั้นให้เขานะมันห่วงไว้ให้ยังเงินนะเงินหัวพ่อวะ
ที่หนุ่มทหารลาวนะครับออกมาระบายเกี่ยวกับการที่ต้องทนทุกข์อยู่ในระบบการทำงานถ้าออกมาก็เรียกได้ว่า
บ่เงินหัวพ่อสุบ่ สุห่วงไว้เฮ็ดหยัง สั้นหันสุห่วงไว้เฮ็ดหยังสุคือบ่เลื่อนให้มัน
ไม่รู้ผมไม่รู้จริงๆนะว่าเขาอยู่ได้ไงทำงานสามเดือนไม่ไม่ไม่มีเงินเดือนนะครับหรือว่าเขาอยู่ได้เพราะเขาไปโกงมาอีกทีนึงหรือเปล่า
มันตายอยู่สนามนะ มันเฮ็ดหน้าที่นะไม้ทับมันตายนะ คืออันอนุภาคเนาะคือรุ่นมานำกันเนาะ แต่ก็บ่เลื่อนชั้นบ่มีหยังทั้งๆที่มันไปเฮ็ดหน้าที่
เออนะครับ ก่อนที่เราจะคิดว่าเขาเป็นคนดีเนี่ยเขาอาจจะไปขูดรีดชาวบ้านมาอีกทีนึงก็ได้เขาบอกว่าเขาเหมือนเขาบอกว่าเขาหาเงินให้นาย
ไปเฮ็ดคุ้มครอง อยู่กัมพูเจีย อืม ไปเฮ็ดคุ้มครองตาย
แสดงว่าเขาหาเงินได้ถูกไหม
สุดท้ายมาประกาศว่าเออ
เออแต่เขาหาให้นายอีกทีนึงนะครับนายก็เลย
ประกาศว่าจังได เป็นพยาธิของผู้เกี่ยวผู้เกี่ยวแม่สุตี้กูบ่มีตาบ่กูบ่มีหู
สุขสบายแต่ตัวเขาเองอะลำบากเงินเดือน
กูหูโนกตาบอด
สามเดือนไอ้สามปีแล้วยังไม่ได้เงินเดือนเลยนะครับผม
บ่ บ่กูหูหูโนกตาบอด
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาคลิปของ
บ่ กูถามสู่ดูสู่ใจสู่เอาหยังเฮ็ด
ชาวลาวมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับฝากกดติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจกัน
สู่คือใจหมาแท้ ฮะ
คลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ
ใจสู่เอา